โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผู้ชม โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เย้เราเป็นคนใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถชนะด่านนี้ได้ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Win Obby map Obby map นี้ก็คือ map กระโดดที่มีโอกาสชนะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ดูจากรูปแล้วเบคอนไม่น่าเลยนาย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยว่ามันมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าวะ อืมจัดไป ท่านผู้ชมพอเราเข้ามาอ้าวใครขับคอปเตอร์วะเมื่อกี้ <laughs> มันจะมีทางให้เราไปนะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นทางเสี่ยงดวงเว้ย เฮ้ยจะไปตามพวกนี้แล้วกัน โอ้ไม่ เอ้า มันมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเนี่ย ใช่เหรอ โอ้ไม่ นี่ไงมันก็มีทางผ่านของมันอยู่ท่านผู้ชม ทางไหนอะทางนี้เหรอ อ้าว โอเค ฉันจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ทางนี้ ไป ใครจะไปต่อ ใครจะไป ใครจะเปิด <laughs> โอเค โอเค ไปดิ เออท่านผู้ชมดูดิ ไปไหนต่อ ไปไหน ไปดิ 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 อ้าว มี <laughs> มีคนตก ไปดิ เอ๊ะเบคอนเขานำทางไปดิเหรอ ไปไหนต่อ <laughs> มีโดดหลอกด้วย เอ้ยใช่ใช่ทางนี้ท่านผู้ชม โอ้ยแบบไกลเลย โอเค โอเค ไปทางไหน ไปนี่เหรอ ไปไหนต่อ ฉันต้องเป็นคนรอดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ไม่ได้เขาดวงดีจังวะ อีกแผ่นเดียวแผ่นไหน อีกแผ่นเดียวบ้าอะไรไม่ใช่ ทางนี้ <laughs> ทางนี้ ทางนี้ โอเค สุดยอด พวกแกสุดยอดมาก ทางไหนต่อท่านผู้ชม ไปดีใครจะไปต่อ ฉันมาใกล้แล้วเนี่ย โอเคโอเค เบคอน เบคอนนำ ไปไหนต่อท่านผู้ชม เอ้ย จะถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงแล้ว ทีเดียว ทีเดียว ใครจะกระโดด <laughs> ไม่มีใครเสียสละชัยชนะไม่เกิด <laughs> ผมนี่ตามตูดอย่างเดียวไอ้แน่เบคอนหลอก อันแน่แผ่นนี้แตกแสดงว่าแผ่นนี้ <laughs> ไอ้แผ่นนั้นแตกแสดงว่าแผ่นนี้ โอ้ my god จะถึงแล้ว นิดเดียวโหยไกลอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม ไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> เอ้ยแต่เราเลยครึ่งทางมาแล้วนะ ใครจะเป็นคนเสียสละเฮ้เฮ้ ตอนนี้ผู้รอดชีวิตของเรามีแค่เจ็ดแปดคนหรือเปล่า อันนี้มีคนโดดหลอกด้วย ไอ้ยะไอ้ยะ เอาแตกไปทางนี้ เฮ้ยอีกนิดเดียวอุ้ยอยู่ข้างหน้าเราก็มีอีกแก๊งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้แก๊งพวกเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> เอ้ยต้องรอดดิใช่ป่ะ เอาดิ เอาดิหนึ่งสองอาจ๊ะ อาจ๊ะ ไอ้กระโดดดี เอ้ยมีคนโดดโอเค แก๊งนู้นเป็นไงวะด้านหน้าเราท่านผู้ชม โอ้ไม่ถ้าผมโดดไปแตกนี่เรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม ไม่นะ จะมีคนโดดหรือเปล่าโอ้โห จะแม่สาวน้อยมองหน้าฉันทำไม ฉันรอพวกแกโดดอยู่ <laughs> เราจะให้พวกแกนำทางให้แล้วตีด้านหลังเป็นไงท่านผู้ชมกลุ่มด้านหลังเต็มเลย เอ้ยมีคนบอก go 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 ด้วยเหรอไม่ไปอ่ะรอพวกเธอไปก่อนรอพวกแกไปก่อนนะเด no <laughs> มีคนบอก no oh my god ใครจะเป็นคนนำ เอ้ยทางนี้เหรอ เย็ดเคพ่อหนุ่มนารุโตะกล้ามใหญ่เขานำทางมาท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ยืนหน้าใสยิ้มอยู่นะ แผ่นไหนแผ่นนี้เหรอ ถ้ามันมีแผ่นแบบหมดเวลาขณะที่เรายืนนี่ฮาเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ฉันจะเสี่ยงดวง เอยตีข้างหน้าเราเหลือกี่คนน่ะเหลือสามคนเหรอ ฉันจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รอด <laughs> ตีข้างหน้าเราท่านผู้ชมเขาก็ยังไม่ไปเหมือนกัน <laughs> ไม่นะ ไม่ฉันจะเป็นผู้โชคดี ฉันจะคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในนั้นใครก็ได้ช่วยฉันที ใครก็ได้ <laughs> ช่วยฉันหน่อย ฉันจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวท่านผู้ชมอีกประมาณสิบกว่าแผ่นหรือเปล่า ไปข้างๆนี้ได้ว่าไต่กำแพงไป <laughs> เอ้ยพวกแกให้ฉันผ่านหน่อย <laughs> ฉันจะผ่าน กระโดด เดี๋ยวก็มีคนทนไม่ได้ นั่นไงมีคนทนไม่ได้กระโดดไปละ <laughs> แต่แผ่นข้างหน้าคือแผ่นไหนวะแต่แผ่นสีชมพูเรารู้นะใช่ไหม ให้แผ่นม่วงแผ่นนี้เหรอแล้วก็มานี่เหรอ ท่านผู้ชมอีกไม่กี่แผ่นเอง วีแดงแดง เหลืองให้ตีข้างหน้าเรานี่ว่ะ อ้าว <laughs> ไปแล้วคนหนึ่ง โอ้ไม่ฉันจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในนั้น ฉันจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายเสื้อลายเป็ดน้อยเราเชื่อใจนายถ้านายโดดไปก่อนนายจะโคตรหล่อเลยเราขอไม่หล่อหนึ่งวันแล้วกันเพราะปกติเราก็ไม่หล่ออยู่แล้ว <laughs> อะไรจะแม่สาวน้อย ไกลก็ได้ไปก่อนทีฉันจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ตามตูดเขาอย่างเดียวนะท่านผู้ชมผมเน้นตามตูดเขา ไม่นะเฮ้ยมีคนโดดไปแล้ว เอ้ยเอาดิ เอ้ยเอาดิอีกห้าหกเจ็ดแปดแผ่นท่านผู้ชม อีกไม่กี่แผ่นเราก็รอดแล้ว <laughs> ตีข้างหลังเราเต็มอยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้เขากำลังมากันอยู่ โอ้ my god ฉันจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้ได้ อีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวเราจะผ่านแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอ้าวแตก ก็ไปดิครับ <laughs> ขอสักหนึ่งวินก็ได้อะเอาดิเสียงดวง วันนี้ฉันขอตามตูดพวกแกเขาบอกว่าเดินเดินตามตูดผู้ใหญ่มาไม่กัดใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเดินตามตูดผู้ใหญ่ฉันขอเป็นเด็กนะพวกเธอ <laughs> อันนี้ท่านผู้ชมใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแผ่นเด้อ หกแผ่นสุดท้ายเออ จัดดีจัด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 เราขอตามเราขอตาม เราขอเป็นผู้ตามที่ดี <laughs> เราขอเป็นผู้ตามที่ดีได้ไหมโอ้โหเราจะไปสู่รางวัลใหญ่ด้านหน้าแล้วอีกไม่กี่แผ่นหรือเราจะรอตี้ข้างหลังวะ ตี้ข้างหลังกำลังมาท่านผู้ชมแผ่นกระจกแตกเรียบเลยด้านนู้น <laughs> ไอ้ใครขับเฮลิคอปเตอร์วะเนี่ย วี ไอ พี จังวะ เอาดิ เอาดิ มีคนนำแล้วเอ้ยมาดินาย <laughs> นายแว่นดำเออ ตามกันมาอีกห้าแผ่นสุดท้ายท่านผู้ชม ไม่ ไก่แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยก็บอกเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไม่นะฉันขอเป็นผู้ตามที่ดีนะ ฉันขอเป็นผู้ตามที่ดี เฮ้ยทำไมกล้วยเขาอยู่นั่นวะเขาขี่คอปเตอร์ไปเหรอ ไอ้ก็จะไปเหยียบให้พวกเราปะเนี่ย โอ้ไม่ เอ๊ะอันอันเหลืองแผ่นอะไรวะ แผ่นไหนแผ่นไหน Help me please ไอ้มีคนมีคอปเตอร์ท่านผู้ชมเขาน่าจะมาช่วยเราได้นะใช่ไหมน่ะมีคนมีเฮลิคอปเตอร์ด้านหน้า ด้านหลังดิ ถ้าเขากระโดดจากคอปเตอร์มาใส่แผ่นให้เรา ถ้าเขาตายไปเขาเกิดใหม่เขาก็ขี่เฮลิคอปเตอร์มาด้านนี้ได้ ใช่ปะ น่าจะใช่ท่านผู้ชม นี่ดูดิดิเขาขี่คอปเตอร์มาเขาจะมาช่วยเราหรือเปล่า นั่นแน่เขาเป็นคนดีให้แผ่นนี้เหรอ แล้วก็แผ่นนี้เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิผมจะรอดแล้ว โอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โอ้ my god โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผู้ชม โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์เย้เราเป็นคนในหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่สามารถชนะด่านนี้ได้โอเคแล้วก็กดรับของขวัญ ก็ได้เงินหนึ่งหมื่นเออหนึ่งหมื่นบวกเฮ้ย ท่านผู้ชมผมรอดแล้วว่ะ <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับหนึ่ง win obby นะท่านผู้ชมมีโอกาสน้อยมากที่จะชนะนะ <laughs> ก็ขอบคุณคนขับเฮลิคอปเตอร์มากนะครับผมแล้วก็คนภายในแบบทุกคนนะที่ ช่วยกัน <laughs> ผมไม่เคยนำเลยผมมีแต่ตามก็อย่างเดียวโอเคแล้วใครอยากเล่นลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม <laughs> เฮ้ยสนุกอยู่นะท่านผู้ชมมันเสียงดวงดีมันเร้าใจดีแค่นี้กดรับของอะไรวะเนี่ย บอกกดเคลมเหรอกดรับเลย ฉันได้สปริงวิ่งเร็วอ๋อได้สปริงวิ่งเร็วมาท่านผู้ชมโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นอยากมาเสี่ยงดวงก็ลองมาเล่นกันได้โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย <laughs> มันดีป่ะแล้วเฮลิคอปเตอร์มันราคาเท่าไหร่บะเนี่ยสองหมื่นห้าเลยเหรอ สองหมื่นห้าเงินในเกมท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งหมื่นอันนี้หมุน spin อะไรวะ สามารถหมุนได้ปะ หมุนฟรีเหรอ ผมหมุนไปแล้วท่านผู้ชม รู้ที่เงินมาเท่าไหร่สองพันห้านะนี่ ค่าหมุนหนึ่งพันนะอ๋อ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย